ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 29 เดือนเมษายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงให้เราเป็นผู้สอนให้เจ้ามีใจขอบพระคุณ โดยเริ่มจากการรู้ซึ้งว่าทุกสิ่งที่เจ้าครอบครอง และตัวตนทั้งสิ้นของเจ้านั้นเป็นของเรา ลูกเอ๋ยวันใหม่ทุกๆวัน เป็นของขวัญจากเราที่ไม่ควรถูกมองข้าม โลกนี้มีชีวิตชีวาและสดใสด้วยพระพรจากเราเป็นประจักษ์พยานที่ย้ำเตือนให้เจ้าเห็นถึงความสถิตอยู่ด้วยของเรา ถ้าเจ้าเดินให้ช้าลง เจ้าก็จะพบเราได้ในทุกสิ่ง ลูกที่รักของเราบางคนจำต้องเรียนรู้ความจริงนี้จากบนเตียงคนไข้ หรือในเรือนจำ บางคนก็เรียนรู้อย่างเต็มใจที่จะมีวินัยในการใช้เวลาตามลำพังกับเรา ลูกเอ๋ย เคล็ดลับสู่การมีใจขอบพระคุณ คือการเรียนรู้ที่จะมองทุกสิ่งด้วยมุมมองของเราโลกซึ่งเราได้สร้างขึ้นนี้คือห้องเรียนของเจ้า พระคำของเราเป็นตะเกียงแก่เท้าของเจ้า และเป็นความสว่างแก่ทางของเจ้า พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฮีบรูบทที่ 12 ข้อที่ 28 ถึง 29 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นครั้นเราได้แผ่นดินที่ไม่หวั่นไหวมาแล้ว ก็ให้เราขอบพระคุณพระเจ้า เพื่อเราจะได้ปฏิบัติพระเจ้าตามชอบพระทัยของพระองค์ ด้วยความเคารพและยำเกรง เพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 105 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พระเจ้าทรงยกโทษให้ประทานความสุขใจ พระองค์สถิตอยู่ไกลทรงช่วยแนะนำคำชูกำลังให้ข้าวันนี้วันข้างหน้าทรงอวยพระ